ความจริงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะคะที่จะมาร่วมกับพันธมิตรนะคะเพื่อที่จะแสดงจุดยืน วันนี้เรามาร่วมลงนามว่าเราไม่ขายรัฐวิสาหกิจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปบอกแก่เพื่อนๆว่า เราขายรัฐวิสาหกิจไม่ได้นะคะ เรามาร่วมลงนามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกลุ่มพันธมิตร เราต้องรักษารัฐวิสาหกิจไว้ให้เป็นสมบัติของชาตินะคะ คือเราก็ติดตามนะคะข่าวสารบ้านเมืองเศรษฐกิจสังคมการเมืองทุกคนรู้ดีว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะปกป้องทรัพย์สมบัติของชาตินะคะวันใดที่เราไม่มีทรัพย์สมบัติแล้วขายให้คนอื่นหมดแล้วพวกเราจะอยู่กันได้ยังไงนะคะ วันนี้เราก็เพียงมาให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทุกคนรู้ดีว่าทุกคนมาด้วยพลังบริสุทธิ์นะคะไม่มีใครจ้างใครมาได้ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่เราต้องช่วยกันรักษาไว้นะคะอย่าให้ใครมาเอาสมบัติของเราไปก็ขอบคุณนะคะ พันธมิตรขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองที่ช่วยทำให้เรามีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างบริสุทธิ์จริงๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะรักษาไว้ พลังของประชาชนเป็นพลังที่บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดรัฐบาลนี้รัฐบาลหน้า หากวันใดที่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเรา เราทุกคนก็จะมายืนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวมีผู้แทนจากสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยนะคะมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้ 5 แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะ ถ่ายได้เรียบร้อยแล้วนะคะเอาขอเสียงปรบมือให้เขาเหล่านี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ